คือต้องบอกว่ามันเป็น moment ประวัติศาสตร์ชาติไทยนะคะ ที่ประเทศไทยได้จดทะเบียนสมรสวันนี้วันแรกก็ได้เข้ามาร่วมบรรยากาศแล้วแบบว่าอุ๊ยเราเห็นคู่รักเยอะมากแล้วแบบน่ารักมากแต่งตัวกันมาจดทะเบียนสมรสคือรู้สึกละมุนมากนะคะ มันเต็มไปด้วยความรักมากค่ะตอนนี้ ความรักทุกรูปแบบอ่ะมันมีไอเดียเดียวกันเว้ยก็คือเธอไม่ได้ใช้ชีวิตคนเดียว ดังนั้นการเป็นตัวของตัวเองบางทีมันอาจจะต้องปรับ เมื่อเธอยินดีที่อยากจะอยู่กับใครสักคนหนึ่งอ่ะมันต้องปรับครึ่งหนึ่งเหมือนกัน เราเองไม่ได้สูญเสียความเป็นตัวเอง แต่เราแค่ต้องปรับเพื่อคนรักของเราอ่ะ
ประกาศอีกครั้งนะครับครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ
มันอยู่ตรงกลาง แล้วทุกๆปัญหา
คู่รักไปนะครับที่ต้องการร่วมขบวนแห่สมรส
มันจะผ่านไปได้ง่ายขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวเพศสุภาพนะคะ ก็พี่เติร์กภาษาอังกฤษหยาบๆนะคะ ติดตามได้ที่เติร์กทีเคทุก channel ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะเติร์กทีเคค่ะ ขอบคุณค่ะ